นี่ที่ดอนเมืองนะครับมีคนที่ยังไม่มีไฟใช้ของตัวเองอยู่
คุณลุงน้ำที่ไหนมาดื่มมากินนะครับ
คือน้ำประปากินน้ำก๊อกนี่
กินน้ำก๊อกนี่
คุณป้าตัดสินใจทิ้งคุณลุงไปเลยก็ได้วันที่คุณลุงแบบพิการแล้ว คุณป้ามาลีกับคุณลุงบุญมีนะครับคุณลุงเนี่ยตอนนี้สายตาคุณลุงแทบจะ
มองไม่เห็น
ตรงนี้คือจริงๆมันเป็นบ้านร้างนะครับ
เข้ามาตกใจไหม
จริงๆมันตกใจตั้งแต่ตอนมองข้างหน้าแล้วครับแล้วก็ที่ผมใส่รองเท้าบูทช่วงที่ผ่านมาฝนตกบ่อยเป็นน้ำหมดเลย
ชีวิตน่าสงสารคุณยายสู้ชีวิตเอาไข่เลี้ยงไก่อยู่แล้วก็
เอาไข่ของไก่เนี่ยไปขายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขายทีได้กี่บาทครับ
ก็ได้100 กว่าบาท200นะจ๊ะ
แล้วได้ทุกวันไหม
เป็นอาทิตย์
เป็นเดือนดูไหน20 กว่าวันนู่นน่ะ
20 กว่าวันได้40 ฟองประมาณนี้อะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงด้วยอะแล้วแม่ไก่คุณลุงมัน 2-3 วันไข่ทีนานๆ
ไข่พันนี่มันไข่บ้าน
อ๋อนี่ไม่ใช่ไก่ไข่อะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นไก่อะไร
ไม่ใช่ไก่
ไก่บ้านจ้ะ
อ๋อไก่บ้านขายไข่ละ 2-3 อาทิตย์ได้100 กว่าบาทแล้วอย่างนี้มันจะไปพอยังไงอะครับค่าน้ำเท่าไหร่ครับค่าน้ำ
เดือน200
รายได้เดือนหนึ่งเนี่ย2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ได้100 กว่าบาทการที่เสียค่าน้ำ200นี่สำหรับผมก็คือถือว่าเป็นภาระที่ใหญ่เพราะฉะนั้นไม่แปลกถ้าเกิดว่าบ้านคุณลุงคุณป้าจะไม่มีไฟเราไม่อยากมีไฟหน่อยเหรอครับ
ก็อยากมีมันไม่มีปัญญาเนาะหนู
นี่ที่ดอนเมืองนะครับก็อย่างที่บอกครับมีคนที่ยังไม่มีไฟใช้ของตัวเองอยู่
คุณลุงน้ำที่ไหนมาดื่มมากินนะครับ
คือน้ำประปากินน้ำก๊อกนี่
กินน้ำก๊อกนี่ ไฟไม่สำคัญขอให้มีน้ำนะเราอยู่แบบพอเพียงเรามีเท่าไหร่แล้วก็ใช้เท่านั้น
ลำบากมากค่ะ ลำบากจนกระทั่งไม่มีไฟฟ้าใช้ใครมีอาหารที่แบบโทษนะคะที่แบบมีอยู่แล้วเราไม่ได้ทานหรืออะไรนี้เราก็มาให้คือคุณป้ากับคุณลุงเขาไม่ได้ถืออะไรเลยขอให้เขามีอาหารกิน
ลำบากคือว่าไฟอะไรก็ไม่มีให้ข้าวให้น้ำให้ข้าวทรงข้าวสารอะไรเนี่ยมาตลอดแล้วก็ช่วยเหลือกันไปไปมาๆอย่างนี้แหละคนไทยด้วยกัน
ที่มาของการที่คุณลุงคุณป้ามาอยู่ที่บ้านร้างที่นี่มาไงครับเนี่ย
ก็ลุงขอมาอยู่ขอธนาคารมาอยู่ปี35ลุงขออยู่เฉยๆถ้างั้นลุงเซ็นดิลุงก็เซ็นลายเซ็นให้เขาไปไง
อ๋อคือเขาทำสัญญามาให้ลุงแหละว่าลุงมาอยู่ได้แบบผู้อยู่อาศัยจริงๆไม่ได้มาอยู่เพื่อครอบครองก็ถือว่าใจดีนะฮะแล้วก็ไอ้แผ่นปิดฝาบ้านแต่ก่อนที่เรามาอาทิตย์หนึ่งอ่ะยังไม่มีนะทหารแถวนี้อยู่ใกล้ๆทหารกันเขาก็เพิ่งมาทำให้พอจะบังฝนบังแดดได้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับหลวงพ่อลงกฎนะครับมาทำห้องน้ำด้านนอกบ้านไว้ให้คุณป้าแล้วกันคุณลุงไปไม่ได้คุณลุงเนี่ยขับถ่ายในห้องเลยจะเป็นเก้าอี้ขับถ่ายใส่กะละมังใส่ถุงแล้วคุณป้าเป็นคนเอาออกไปทิ้งใช่ไหมครับต้องขอบคุณหลวงพ่อลงกฎด้วยนะครับ จังหวะที่คุณลุงไปประสบอุบัติเหตุมาแล้วกลายเป็นคนต้องติดรถเข็นเนี่ยตอนนั้นคุณป้าข้างในรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกเสียใจนั่นแหละ
เครียดอะไรส่วนใหญ่
ไม่ได้เครียดหรอกยายก็คิดจะทำไงได้ว่าจะอยากให้เขาหายให้เขาเดินได้อะไรได้นะจ๊ะ
ดูแลคนพิการเอาของเสียไปทิ้งขับถ่ายไปทิ้งเนี่ยหาข้าวหาปลาไม่เหนื่อยเหรอ
ก็เหนื่อยต้องทนเอานะลูกเอ้ยยายไม่ดูเขาก็ไม่มีใครหาให้เขากินให้ดูแลเขาแล้วนะจ๊ะ
อยู่ดูแลกันไป2 คนเราเห็นถึงความเข้มแข็งของแกตรงนี้ที่แกสามารถยืนหยัดได้ถึงแม้จะไม่มีรายได้ที่แน่นอนแต่แกก็ไม่เคยขอใครกิน
ก็เห็นก็อยู่กันอยู่เงี้ยดูแลกันมาอยู่เงี้ยมาไม่ทอดทิ้งถ้าเป็นคนปกติอะถ้าเป็นผมผมก็ไปแล้ว
คุณป้าตัดสินใจทิ้งคุณลุงไปเลยก็ได้วันที่คุณลุงแบบพิการแล้วอะ
ยายทำไม่ได้ยายลำบากยายก็ต้องทนนะสงสารยายก็ต้องสู้ไปงั้นทำไงได้ล่ะลูกถ้าทิ้งก็ทิ้งไปทิ้งเขาก็ไม่มีใครหาให้เขากินเขาก็ต้อง ไม่ได้กินเขาก็ต้องอด
นับถือใจคุณป้ามากสิ่งที่คุณป้าไม่เคยทิ้งเลยคือคุณลุงเนี่ยไม่มีแบบไม่มี ไม่ทิ้ง
พร้อมที่จะลำบากไปด้วยกัน
ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็นสามารถรับชมรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ได้พร้อมกันทุกวันอาทิตย์เวลา 15:20 น.ทาง Nation TV ช่อง 22